ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้งานวิจัยนะคะของมหาวิทยาลัยบูรพาก็มานำแสดงที่งานมหกรรมงานวิจัยแห่งชาติ หรือ Thailand Research Expo 2020 นะคะในงานนี้นะคะก็จัดขึ้นเป็นปีที่ 15 โดยเราเข้าร่วมเป็นปีที่ 6 นะคะในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเราก็ได้ถ้วยได้รางวัลเกือบทุกปีนะคะแล้วปีนี้เราก็ได้รางวัลอีกเช่นเดิมค่ะจากการที่มีหน่วยงานทั้งหมดส่งผลงานในปีนี้ 170 หน่วยงานนะคะแล้วก็มี ผลงานวิจัยรวมทั้งสิ้น 600 ผลงานนะคะมาแสดงในงานนี้เราเลือกมา 3 ผลงานของมหาวิทยาลัยนะคะงานแรกก็คือเทคโนโลยีการผลิตน้ำจืดจากน้ำทะเลนะคะของท่านอาจารย์พิสุทธิ์นะคะจากคณะเทคโนโลยีทางทะเลมหาวิทยาลัยบูรพาวิทยาเขตจันทบุรีค่ะงานที่ 2 ก็เป็น Eco Gardening นะคะของท่านอาจารย์สุปานีจากคณะวิทยาศาสตร์ค่ะก็เป็น Biopot นะคะกระถางต้นไม้ที่สามารถย่อยสลายได้ด้วยตนเองนะคะทำจากวัสดุเหลือทิ้งทางการเกษตรแล้วก็เฟอร์เจลที่เป็นปุ๋ยเผยแพร่ช้านะคะและงานที่ 3 ก็คือของท่านอาจารย์จันทนาจากคณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะก็นำหุ่นยนต์เก็บขยะบนผิวน้ำมาแสดงนะคะจากปีนี้นะคะเราก็คว้ารางวัลมาค่ะก็คือรางวัลชมเชยนะคะซึ่งจาก600 ผลงานวิจัยที่เสนอ 170 ส่วนงานนะคะเราได้รางวัลชมเชยขึ้นมาก็จัดอยู่ใน 1 ใน 30 ของงานวิจัยที่ได้รับรางวัลนะคะก็ขอแสดงความยินดีแล้วก็ขอขอบคุณนักวิจัยทุกท่านนะคะที่ทำให้เราประสบความสำเร็จในปีนี้เป็นอีกปีหนึ่งค่ะก็ขอบคุณค่ะ